แล้วก็อันนี้
ซื้อกับพี่เลยได้เนี่ย
เพราะตอนเนี้ยอ่ะเอาไป
<laughs>
ให้อุปกรณ์
พี่บอ
ใส่รถกัน
ไปยืมใช้ด้วยนะ
กว่า จะ
เย็ด
ไปรีวิวให้พี่แก
ให้น้องมาทุกเดือนเลย
ไม้ฝึกหัดครับไม้ฝึกหัด โอ้ไม่ได้มาดำหลายปีแล้ว
เอาไปลองเอาไปแกะดูว่ามันเป็นยังไงอันนี้อันนี้ตัวสีส้ม
โอ้ จัดไป อืม
ใหม่เลยเนี่ยยังไม่แกะเลย
ใช่ครับ
มา
แล้วก็อันนี้
อืม
ซื้อกับพี่เลยได้เนี่ย
เพราะตอนเนี้ย
<laughs> จบเลย
เอ่อไปรษณีย์มันส่งไม่แพงส่งร้อยกว่าบาท
ครับ
อันนี้ก็จะมีห้าสิบห้าหกสิบห้าเพื่อแบบว่าเอาไปดูเปรียบเทียบกัน
โอ้
แล้วค่อย
อืม
ส่งกลับมา
ครับพี่
ว่าจะเอาตัวไหนก็อันนี้ไป
ครับ
อันนี้ผมยกไปแล้วก็หน้ากากกับท่อ
โอ้มาเย็บ
หน้ากากกับท่อแล้วก็
อืม นิ่มนิ่ม โอเค
หน้ากากท่อ
เยอะเลย
เต็ม steam
อันนี้น้องล่าของช่างทวีศักดิ์
ครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่ได้ขึ้น
<laughs> อ๋อจางทวีศักดิ์อ๋อปืนไปซ่อมกับแกบ่อยอยู่
ครับ ครับ อ่าครับผมนี่ ยางกระชาก
อืม
โอ้
เพื่อเอาไปสองอันก็ได้เพื่อน้องล่าอีกอันหนึ่ง
ครับ อ๋อครับขอบคุณ
เพื่อจะเอานะ
ครับพี่
ครับพี่
เชือกไดนาม่าหนึ่งจุดสองที่ขึ้นปืน
อ๋ออ๋อ
อะไรกัน อ๋อหัว
อ๋อ
หัวชุดแข่งอันนี้อันนี้ให้
อืม
เพื่อเอาว่าจะเอาประกบกับตัวไหนก็ตัวนี้จะเป็น รุ่น เค ไน ครับ
อ๋อ
นี่
อันนี้จะแข่งพิเศษใช่ไหมพี่
ใช่ครับบางคนเขาจะชอบเงี้ยงเดียวตัวนี้จะเป็นแข่งตัวแข่งพิเศษ
แข็ง อ่าอ่าอ่า
ครับ
มันมันแข็งกว่าที่มันแถมมาใช่ไหม
ใช่ที่แถมมามันจะเป็นเหล็กธรรมดาอันนี้จะเป็น
อ๋อ
สิบเจ็ด ขีด สี่ พี เอช นะครับมันเป็น
อ๋อเป็นเกรดของมัน
เหล็ก ใช่ครับ
แข็งโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ฮาร์ดครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณโอ้โห
ขอบคุณมาก
ให้
ครับ
ค่ะ
ไปเอาไป
ให้อุปกรณ์
พี่บอ
ใส่รถกัน
ไปยืมใช้ด้วยนะ
กว่า จะ
เย็ด
ไปรีวิวให้พี่แก
ให้น้องมาทุกเดือนเลย
<laughs>
น่าเศร้ากันแล้ว
แล้วก็จะลา
วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้เหรอครับจะไป กันทรารม
หมายเด็ด
ไม้เด็ดไม้เด็ดไม้เก่าไม้เดิมแต่ไม่รู้ว่ามันจะ น้ำมันจะท่วมไหมเพราะว่าน้ำมูลขึ้นครับ วันนี้วัดดวงครับไม่มีใครไปสำรวจไม้ให้ก็คือ พูดง่ายๆไปรอหาไม้นั่นแหละ วัดดวงเลย ถ้าน้ำใสก็ได้ลงครับวันนี้ ไม้เดิม
อ่ะ
ไม้ยี่สกใหญ่
โชคใหญ่
อ่ะเผื่อจะรู้หลงเหลืออยู่นะครับ สักตัว
อ่ะ
ได้สักตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วงานนี้ไม่
โอเค
โอเค
let's go
let's go home น้ำบวกกล้วย
แถวนี้ก็แย่อยู่
ขึ้น เดียง ไม่มีหมองลงนะครับ น้ำคุณ
โอ้โห ขอบคุณครับ สาหร่ายกำลังสวยนะอาจารย์
อ่ากินดีอยู่
สาหร่ายเต็มเลย
แนะนำไซส์ก็คือว่าสิพ่อโตอยู่ดอกแนะนำคุณที่เรา เรียบร้อย ไป ไปทางใดดอกกันนี่
ขับ ขับรถเล่นดีกว่า
ขับรถรอเลย เอามาถึงแล้วครับหมายในตำนาน โอ้หมายในตำนานหมายในตำนาน หมายนี้นี่แหละ ผมเป็นดำน้ำยิงปลาเป็นก็หมายนี้แหละหมายฝึกหัดครับหมายฝึกหัด โอ้ไม่ได้มาดำหลายปีแล้ว ปล่อยให้น้องๆมา ไอ้ลงหมายนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่น้องๆมายิง น้องๆหัดใหม่ก็มาลงนี่แหละจนเป็นถึงได้ไป หมายข้างนอก นะ มาดูเขาทำใหม่ครับตะลิ่งใหม่ ทำกันเซาะตะลิ่งเอาหินมาลง นะครับไม่ได้เข้ามาหลายปีแล้ว นะ ในตำนาน เมื่อก่อนปลานิลเยอะหมายนี้ เยอะเยอะถึงเยอะมากเลยแหละนะครับ ผมดำเป็นใหม่ๆอ่ะใช้ตีนกบยังไม่เป็นผมเดิน น้ำเท่าเท่านี้เท่าอกอ่ะผมเดินคานคานยิงอ่ะ ยิงได้ทีละยี่สิบสามสิบตัวปลานิล ตอนเป็นดำเป็นใหม่ๆนะครับผมก็ไม่ได้เคยไม่ได้ไม่ได้ลงสักที วันนี้นะหาหมายไปหลายหลายหลายหมายแล้ว มาจบอยู่ที่นี่แหละหมายในตำนานหมายกำเนิดจ่าแพนนี่แหละจ่าแพนกำเนิดจากหมายนี้แหละครับ เดี๋ยวจะลองลงดูว่าจะได้ตัวไหม นะถ้า ถ้าได้ตัวก็ถือว่าฝีมืออยู่มัน
หมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา อันนี้อุปกรณ์ใหม่ครับเบิกเบิกใหม่เบิกจากศูนย์เลย นี่ ของใหม่หัว หัวชุบแข็งนะครับ พี่ฮาร์ดให้มานะครับ ไอ เค เค Spear Fishing นะครับ ใหม่เลยของใหม่เลยนี่ เบิกจากศูนย์ ยังไม่ได้แกะถุงเลย เดี๋ยวแกะถุงก่อน แกะถุงก่อนไม่ได้มีมีดเลย อืม ประกอบ ที่นี่เลยนะครับ ประกอบที่นี่เลย จากศูนย์นะครับเนี่ย การใหม่กิ๊ก นะตูดส้มนะครับตูดส้มหกสิบห้านะครับหกสิบห้า เอา มาทดสอบนะครับว่าจะเป็นยังไงหกสิบห้าตูดส้มผมไม่เคยใช้นะครับตัวนี้มันจะมีตัวปรับแรงดันลมด้วยนะครับ นะ ปรับ ปรับลมเบา นะครับประโยชน์ของมันก็คือ เวลาเราขึ้นลูกดอกนะครับเราปรับลมเบา เราก็ จะโหลดโหลดลูกดอกได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับพอโหลดลูกดอกแล้วเราก็ค่อยปรับนะครับ อ่ามันจะเป็นตัว ปรับ แรงดันลมของมันเป็นวาล์ว นะ อ่า เขาก็จะรัดติดกันไว้ใช้ cable tie รัดไว้แบบนี้นะนะครับถ้าของเบิกมาจากศูนย์ใหม่ๆมันจะเป็นลักษณะนี้ ของยังไม่ได้แกะนะครับ ไหนนะครับ ไอตัวเกี่ยวเชือก ไอตรงใส่เชือกเนี่ยอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมรูรูมันจะเล็กนะครับ เราต้องเลือกสายมันให้ดีนะครับบางทีไปซื้อสายมาอีกทีนึงแล้วก็ ใหญ่ไปนะครับ ตัวนี้น่าจะสองมิลนะครับสองมิลสองมิลน่าจะเข้าได้พอดีนะ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะไม่ได้นะครับ ต้องสองมิล หรือน้อยกว่าสองมิลนะครับเข้าได้แต่เล็กเกินไปมันก็จะ ขาดนะครับเวลาเรายิงอ่า มันกระชากแล้วมันก็จะขาดยิงไปเรื่อยๆนะครับยิงแรกๆมันอาจจะไม่ขาดหรอกเพราะว่าเราใช้ไปเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกว่า มันจะสึกหรอตอนไหนนะเชือกไอ้ ตัวนี้สาย เรียกไดนีมานะครับไดนีมา อันนี้พี่ฮาร์ดแถมมาให้นะครับ พี่ฮาร์ดแถมมาให้นะครับ หน้ากาก อ่ะ อันนี้ก็ใหม่ครับของใหม่เลยผมเพิ่งแกะกล่องแล้วก็เอาประกอบกับ snorkel มา snorkel ก็สวิมาครับหน้ากากสวิมานะครับดูดูตาสวิมา ติดกล้อง GoPro ได้ติดกล้อง action cam ได้ครับ อ่า อุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งนะครับเวลาไป ไปหาปลาหาอะไรนะครับไป แคมปิ้งไปอะไรก็ช่างนะครับหาอยากหากินเนาะ นะ นี่คืออุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับไฟแช็กนะครับอย่าลืมอย่างน้อยต้องสำรองนะครับหนึ่งถึงสองอันนะครับสำรองไว้ นะ เพราะว่าอะไรเวลาเราจะประกอบปืนอย่างเงี้ยเราประกอบฉมวกเนี่ยเราตัดเชือกตัดอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ไม่ลนปลายสายนะครับ สายมันก็จะแตกมันก็จะลุ่ยนะครับลุ่ยมันก็จะเสียนะครับผูกก็จะไม่อยู่นะครับ แล้วก็ เราจะสามารถทำทำนู่นทำนี่ได้ก่อไฟอะไรได้หลายๆอย่างนะครับจุดนู่นจุดนี่นะครับ อ่ามันมันมีประโยชน์นะครับไฟแช็ก พอเราจะใช้นะครับมัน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 จำเป็นนะครับ มีไว้กว่ามีมีไว้ดีกว่านะครับ ดีกว่าไม่มีนะไฟแช็กนะครับ แล้วก็มีดนะครับ มีด อ่ามีดอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีนะครับ มันต้องได้ใช้แน่นอน นะครับ อ่าหรือว่าเป็นคัตเตอร์เป็นอะไรเงี้ย ถ้ามีดของผมก็จะเป็นมีดอันเนี้ย เนี่ยใหญ่มีดเดินป่านะครับทำเองนะครับ <laughs> สั่งสั่งเขาตีมีดหมานนะครับนี่นะ อ่าพกไปตลอดนะครับ ได้ทำกินทำครัวอะไรเงี้ย ฟันมงฟันไม้ ตัดมงตัดไม้อ่า
ผ่านทุกสมรภูมิแล้ว
พร้อมแล้ว
เริ่ม
เทคนิคการติดกล้อง GoPro ใส่กับฉมวกยิงปลานะครับ ง่ายๆของผมง่ายๆนะผมไม่ได้ทำอะไรมากมาย ผมก็ใส่กับขา นี่นะครับอะแดปเตอร์เนี่ยขาเมาส์เนี่ย
ขาเมาส์
ผมก็มาประกบวางเลย นะครับ แล้วก็ใช้เทปดำเทปพันสายไฟนะครับเนาะ พันนะครับ พันล็อก นะครับเราก็กะเอานะครับว่าเราอยากได้มุมกล้องตรงไหนแล้ว เราชอบถือฉมวกทรงไหนเอียงประมาณไหนเราก็เราตั้งเอานะครับ อ่า ได้ที่แล้วเราก็พันให้มันแน่นครับล็อก พันไปพันมานี่แหละ อ่ะ ต้องสุดไม่ชอบมุมกล้องแบบนี้เรามันใกล้เกินไปเราก็ขยับออก อ่า แต่มันก็ จะเปลือง ไอ้เทปดำหน่อยนะ อ่าแต่ก็ม้วนไม่เท่าไหร่หรอกครับ ใช้ เราพันทีเราก็ติด ถ่ายได้หลายรอบนะครับ แน่นครับบอกเลยแน่น ผมก็ถ่ายคลิป ให้ พี่น้อง เอฟ ซี ดูผมก็ทำอย่างนี้แหละนะถ่ายมาหลายคลิปแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ ลงน้ำโขงลงน้ำเค็มลงอะไรผมก็ถ่ายมาหมดแล้ว อยู่นะ นี่ อยู่นะครับ ถ่ายไปถ่ายมาถ้าแบบ มันเบี้ยวแล้วก็ขยับได้นะครับ ขยับได้ ปรับมุมกล้องนะเอากล้องมาใส่ ปึ๊บ แล้วก็เปิดกล้องดูนะครับ ว่ามุมมันได้ไหมนะ เทคนิคของผมก็คือ <coughs> เมื่อเปิดกล้องดูแล้ว ผมจะเอาลูกดอกมา อ่ามาใส่ในตัวฉมวกผมก็จะเล็งดูนะครับ ให้ ให้ปลายลูกดอก มันอยู่ กลางกล้องพอดีนะ นะ เห็นไหมเนี่ย มันจะมีเส้นในเส้นกิดอยู่นะครับ เส้นกิดอยู่ให้มันอยู่ตรงถึงกลางพอดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นมุมมุมมุมกว้างเวลาเราเจอปลาปลาจะอยู่โฟกัสตรงกลางกล้องพอดีนะครับ เรายิงหรือว่าให้ปลายลูกดอกมันอยู่ต่ำลงนิดนึงนะครับ ตรงเส้นกิดมันนะครับ มันก็จะเห็นมุมข้างบนกว้างขึ้นนะครับ โอเคแค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะลงน้ำกันครับ กว่าจะแต่งตัวได้ดูไม่ได้ใส่ได้ รัดมากนะครับใส่ยากมาก อ่ะ เดี๋ยวเราก็อ่านลงไปแล้วบอกว่าน้ำจะออกแดงๆหน่อยแต่ก็พอมองเห็นอยู่ นะครับ เสียงก็จะเป็นทื่อๆหน่อยเพราะว่าใส่หน้ากากครับ โอเคไปลุยกันเลย ไปเบิ่งว่าสิบานบ่ครับพี่น้อง นะแค่ครับไปดิ นะ ไป วายิโซครับ วายิโซครับพี่น้อง ลอยว่าตกใจเบิด บวกสายว่าแบดโหลด ยีโซครับยีโซ วัดหาหกโลอีกครับ หาขึ้นครับเกิดว่า
ขณะนี้เวลา บ่ายสามสี่สิบสองนะครับ
ใกล้ๆขึ้นเร็วแท้
บ่ได้ปลา
พออยู่บ่
พอตัวเดียวปลานิลครับ เจอปลานิลว่ายลอดท้องไปเลย โอ้ดำไป
คือดอก บ่ได้ลงโดนดอกไม้นี่
ชั่วโมงครึ่งครับ
ฮะ
ตามไปชั่วโมงครึ่ง
ว่า
ไม่เห็นตัวเลย
เหงานะซ้ำนี่ก็เหงาแล้วโอ้เป็นบังได้เนาะ
ขึ้นบ่ได้บาเนี่ยเอา
เฮ้ยดำ หน้ากากกับมั่วน้อยกับมั่วน้อยกับมั่วหน้ากากดำเท่านึงกับมั่วเท่านึง ดำลงไปแล้วก็คือมาล้างหน้ากาก
หมานอยู่บ่ครับ
ตัวเดียว
หมานอยู่บ่ครับ
บ่บ่บ่พ่อปลาอีไทยหน่อยตัวเดียว
อ๋อไปไทยหน่อยเบิ่งเบิ่งไปไทยหน่อยมี
ไปไทยหน่อยอีหลี ไปไทยหน่อยตัวเดียวก็เลยยิงซะแต่บ่ยิงก็จักสิยิงปลาหยังเนาะ โอ้ยอย่างนี้แหน่กระไร
เอ้ย
ไม้ปลาเพี้ยนนี่
ทองใหญ่ไปไทยหน่อย เอ้ย มาแล้วอีไทยหน่อยครับ ตาแพน อืม ไอไทยน้อยครับ ชั่วโมงครึ่ง
โอ้
มีตัว
คันบ่ยิงคันบ่ยิงก็จักสิ ว่าจังไดเนาะ ก่อนบ่ค่อย พอปลา
มาฐานครับ
ฮะ
มาฐาน
พอได้กับเขาอีดอก
พอได้กับเขาครับแรงนี่ตัวเดียว
แต่ไม่บานบ่หายแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยว่ากันสิบ่มีหมองลง ไปจังได๋ก็น้ำคุณ หามายากยัง
แวะมาสามไม้แล้ว
โอ้ย
ไม้ที่สี่
ใครอยู่ยังได้ไปไทยหน่อยตัวนึง ทำอะไรตัวนึงเมียหายครับ โอ้ย
ยกโซ่นะครับดูขอดูไซส์หน่อย
โอ้ย มัน
ขอดูไซส์หน่อยขอดูไซส์หน่อย
ถึงหาวสี่หานี่ละ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบน้ำ เหยียบนะ ยิงตัวนั้นก็ได้ลาบนะ เพราะว่าอันอื่นปลาอีหยังครับ คงคือปลาอีไทยหน่อย
ไว้ได้ปิ้ง
ไม่ได้ปิ้งอยู่ครับ เป็นปิ้งเป็นลาบผมกินก็จะพออยู่มั้ง นะโอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ คือจะพอใจในผลงานแล้วนะครับ มัน หาหมายอย่างอีหลีนะครับ คลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็ไปว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้นำนะครับ ใน ช่องจ่า Pan Esan Hunter ครับทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับใน TikTok ก็มีครับ TikTok ก็เฮ็ดครับ TikTok นะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็คือสิขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ